ตอนที่สอง เงาในความมืด
ม่านหมอกสีเทาเข้มยังคงปกคลุมเมืองทานหมอกไว้ ท้องฟ้ายามเช้าถูกบดบังจนแทบไม่เห็นแสงตะวัน ความชื้นเย็นจับไปทั่วอากาศ พร้อมกับกลิ่นอายดินจางๆ หยดน้ำเกาะตามใบไม้และหลังคาบ้านเรือน นกที่เคยส่งเสียงเจี๊ยวแจ้ว กลับเงียบลงอย่างผิดปกติ ราวกับว่าธรรมชาติกำลังเฝ้ามองบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังก่อตัวขึ้น ภายใต้ม่านหมอกหนาทึบนี้
ยามเช้า ณ ตลาดเก่าประจำเมืองทานหมอก คึกคักน้อยกว่าปกติ พ่อค้าแม่ค้าหลายคนยังไม่เปิดร้าน และบางร้านที่เปิดก็แทบไม่มีลูกค้า หมวดนีรนุชและหมวดบีม เดินเคียงคู่กัน ผ่านแผงขายของที่ตั้งเรียงราย รอยยิ้มที่ควรจะมีจากชาวบ้าน กลับถูกแทนที่ด้วยแววตาหวาดระแวง
บรรยากาศแปลกๆ หมวดบีมเอ่ยเสียงเบา พลางหันมองซ้ายขวา ใช่ ทุกคนดูเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง หมวดมีรนุชตอบเสียงเรียบ ใบหน้าของเธอครุ่นคิด ทั้งสองเดินไปหยุดที่ร้านขายสมุนไพรเก่าแก่ร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นอาคารไม้เก่า ที่ดูเหมือนจะตั้งอยู่ตรงนั้นมาหลายสิบปี
ปาลินอยู่ไหม หมวดนิรนุชตะโกนเรียกเจ้าของร้าน หญิงสาวร่างบางในเสื้อคลุมสีเทาอ่อน เดินออกมาจากด้านในร้าน ปาลินเจ้าของร้านสมุนไพรวัย ยี่สิบห้า ปี หน้าตาสดใส แต่มีร่องรอยของความกังวลอยู่ในดวงตา สวัสดีค่ะหมวด มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ ปาลินถามน้ำเสียงแผ่วเบา ช่วงนี้มีอะไรผิดปกติในตลาดบ้างไหม หมวดบีมถามตรงประเด็น ปาลินหลบตาเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงสั่น ฉันฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจับตามองอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่รู้ว่าใคร หมวดนิรนุชจ้องเข้าไปในดวงตาของปาลิน เธอรับรู้ได้ถึงบางอย่างที่ถูกปกปิดไว้ ถ้านึกอะไรออกหรือต้องการความช่วยเหลือ ติดต่อพวกเราได้ทันทีนะ
ปาลินพยักหน้าอย่างเชื่องช้า แต่แววตาของเธอยังคงแฝงไว้ด้วยความหวาดกลัว ที่ปลายสุดของตลาดเก่า การยืนพิงรถมอเตอร์โฮมของเขา มองไปรอบๆตลาดด้วยสายตาครุ่นคิด เขาสวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังสีเข้ม ใบหน้าเคร่งขรึม และเต็มไปด้วยความสงสัย
นักท่องเที่ยวคนนี้ดูไม่ธรรมดาเลยนะ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง การหันไปมองเห็นคณินยืนอยู่พร้อมกับยิ้มบางๆให้เขา บางครั้ง นักท่องเที่ยวก็อาจจะมองเห็นอะไร ที่คนในพื้นที่มองไม่เห็นนะครับ การตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แล้วคุณเห็นอะไรหรือเปล่า คณินถามกลับตรงๆ การยิ้มเล็กน้อย แต่ไม่ตอบอะไร เขาหันกลับไปมองตลาดเบื้องหน้า ก่อนจะเปลี่ยนบทสนทนาไปอย่างแนบเนียน ทานหมอกคาเฟ่ น่ารักดีนะ ไอรินดูเป็นคนสดใสดี คณินชะงักเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มบางๆ เธอเป็นคนที่ใครๆก็เอ็นดูณในโกดังร้างเก่าแก่นอกเมือง รอบข้างเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรก และบรรยากาศวังเวง หมวดนีรนุชและหมวดบีม ใช้ไฟฉายส่องไปตามผนังโกดัง ผนังบางส่วนแตกร้าว และมีคราบสีดำเกาะอยู่
ที่นี่ดูเหมือนเคยถูกใช้เป็นที่ทำอะไรบางอย่างมาก่อน หมวดบีมพูดขึ้น หมวดนิรนุชก้าวไปข้างหน้า สายตาของเธอไปหยุดที่สัญลักษณ์ประหลาดบนพื้นโกดัง มันเหมือนกับสัญลักษณ์ที่พบบนศพ มันเหมือนกันเป๊ะ หมวดนิรนุชพึมพำ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากมุมมืด
ใครอยู่ตรงนั้น ออกมา หมวดนิรนุชตะโกนพร้อมชักปืนขึ้นมา หมวดบีมทำตามทันที ชายร่างผอมบางในเสื้อคลุมเก่าๆ เดินออกมาจากความมืด ใบหน้าของเขาซีดเซียว ริมฝีปากแห้งผาก พวกคุณไม่ควรมาอยู่ที่นี่ ชายที่ชื่อลิคนนั้นพูดด้วยเสียงแหบพร่า
คุณรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสัญลักษณ์นี่บ้าง หมวดนิรนุชถามเสียงเข้ม ชายที่ชื่อหลีคนนั้นส่ายหน้าอย่างรุนแรง พวกมัน พวกมันอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด หนีไปซะ สิ้นคำพูด ชายคนนั้นก็วิ่งหนีออกไป ทั้งสองรีบตามไป แต่เมื่อออกไปถึงประตูหลัง กลับพบใครเลย มีเพียงความว่างเปล่าและสายลมเย็นเยือก
ณสถานีตำรวจเมืองทันหมอก หมวดนีรนุชและหมวดบีม รายงานสิ่งที่พบให้ผู้กำกับมนัสฟัง มีบางอย่างซ่อนอยู่ในเมืองนี้ หมวดนีรนุชพูดพลางมองไปที่สัญลักษณ์บนกระดาน และมันไม่ใช่แค่ฆาตกรรมธรรมดา ชายปริศนาคนนั้นอาจเป็นกุญแจสำคัญ แต่ตอนนี้เขาหายตัวไปแล้ว หมวดบีมกล่าวเสริม ผู้กำกับมนัสพยักหน้า เมืองนี้ไม่ได้สงบสุขอย่างที่เราเห็น แสงจากหลอดไฟในห้องประชุมดูหม่นลง เสียงนาฬิกาบนผนัง ดังเป็นจังหวะช้าๆ ราวกับนับถอยหลังสู่บางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ขณะนั้น การกลับไปที่มอเตอร์โฮมของเขา เขาเปิดสมุดบันทึกเล่มเล็ก ที่เต็มไปด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับคดี พร้อมกับแผนที่เมืองทานหมอกที่ถูกขีดเส้น และทำเครื่องหมายไว้ อะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่หลังม่านหมอกนี่ การพึมพำกับตัวเอง ภายนอก รถยนต์ขับผ่านไปช้าๆ เสียงเครื่องยนต์ดังห่างออกไป พร้อมกับเสียงฝีเท้าบางเบาที่เดินอยู่ในความมืด